สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาดูกล้วยไร้ปีนะครับสำหรับกล้วยไร้ปีนี้หนึ่งต้นจะมีสองสายพันธุ์นะครับเป็นกล้วยสายพันธุ์ที่แปลกมากๆสำหรับผมคนที่สะสมกล้วยนะครับจะ บอกว่าแปลกก็คือมันมีความแปลกจริงๆนะครับของกล้วยสายพันธุ์นี้ สำหรับกล้วยไร้ปีนี้นะครับก็คือชื่อ ในหนึ่งต้นจะมีสองชื่อนะครับ ทิพรสแล้วก็เทพรสนะครับ สำหรับเทพรสนะครับออกมานะครับ จะมีปีนะครับเทพรส ออกมาจะมีปีสำหรับทิพรสนะครับออกมาจะไม่มีปีนะครับในตัวนี้ ในหนึ่งต้นเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับในหนึ่งต้นจะมีสองชื่อนะครับ นี่นะครับ สำหรับปีของเขา จะไม่มีเลยนะครับ เนี่ยจะไม่มีเลย ดูยังไงก็คือจะไม่มีเลยนะครับสุดคือออกมาก็คือจะไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว แล้วคือตั้งแต่เขาออกมานะครับเครือเขาจะชี้ฟ้านะครับในทั้งสองสายพันธุ์เลย เครือเขาจะชี้ฟ้าหลังจากที่เครือชี้ฟ้าเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเขาน้ำหนักมากลงมาเรื่อยๆเขาถึงจะย้อยมาเป็นปกตินะครับสำหรับตัวนี้ ในหนึ่งต้นจะมีสองชื่อทิพรสแล้วก็เทพรสนะครับในตัวนี้ เทพรสจะมีปีทิพรสก็คือจะไม่มีปีนะครับโดยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครือนะครับ อยู่ตัวนี้ก็มีจะมีอีกหนึ่งเครือ แต่ว่ายังไม่แก่มากนะครับจะมีอีกหนึ่งเครือ สำหรับตัวนี้เป็นพื้นที่สวนผมนะครับในพื้นที่สวนผมก็จะมี บ่อค่อนข้างที่จะเยอะเลย เนื่องจากเมื่อก่อนเลี้ยงปลาบึก เนี่ยจะมีพวกบัว อะไรเต็มเลยนะครับ บัวก็จะขึ้นเต็มไปหมดเลย สำหรับกล้วยสายพันธุ์นี้นะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะรับประทานไม่เป็นนะครับ สำหรับรับการรับประทานนี้ก็คือว่า สำหรับรับการรับประทานนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกิน ในขณะที่อยู่กับต้นเลยสุกปุ๊บแล้วกินเลยจะไม่อร่อย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเอาไปรับประทานอย่างเช่นว่า ทิ้งไว้ให้ลืมต้นหน่อยหรือแช่ตู้เย็นนะครับจะอร่อยมากเลยถ้าแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสักสาม สามชั่วโมง จะอร่อยมากเลยสายพันธุ์นี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นยาแก้โรคกระเพาะด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ จะทำให้มีการเคลือบท้องเป็นโรคกระเพาะเหมาะกับคนที่ลดความอ้วนนะครับลักษณะตัวนี้จะ มีรสชาติที่ค่อนข้างที่ไม่หวานมาก ในตัวนี้คนเบาหวานจะเหมาะแล้วก็คนที่ลดความอ้วนจะเหมาะ คนที่มีกรดมีก๊าซในกระเพาะอาหารหรือว่าเป็นแผลในลำไส้นะครับ กล้วยตัวนี้ลองหามาปลูกได้นะครับลองไป search ในอินเทอร์เน็ตได้นะครับเทพรสหรือทิพรสนะครับเป็นสายพันธุ์หรือเป็นต้นเดียวกันนะครับต้นเดียวกันก็คือว่าในในสุมอย่างสุมสุมนี้นะครับลักษณะต้นของเขาก็จะเป็นออกดำๆอย่างเงี้ย ต้นเล็กก็จะออกดำๆอย่างเงี้ยนะครับ ในลักษณะของเขานะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ความสูงอยู่ประมาณสักเกือบเกือบสามเมตรนะครับกล้วยสายพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะสูง แต่ภายในหนึ่งกอนะครับ เราไม่รู้เลยนะครับว่าตัวนี้จะเป็นเทพรสหรือตัวนี้จะเป็นทิพรสไกด์เพื่อนๆไปดูปีนะครับ ในหนึ่งต้นก็คือมีปีไหมหรือไม่มีปี แต่ถ้าเกิดว่ากล้วยออกมามีปี ลักษณะลูกของเขาก็คือจะเล็ก ทิพรสออกมามีปี แต่ว่าเล็กแต่ดก แต่เทพรสออกมาไม่มีปี แต่ลักษณะลูกจะใหญ่ ลักษณะลูกจะใหญ่มากเลย ถ้าเทียบกับข้อแขนของผมเนี่ยนะครับ ก็คือใหญ่กว่าข้อแขนผมแน่นอน บางต้นนะครับ บางต้นเนี่ย บางต้นนี้ออกออกมาน้อยๆลูกเนี่ย ลักษณะลูกจะเป็นใหญ่มาก อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะย้อนแสงนะครับ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูไม่ค่อยจะเห็นชัดมากมายนะครับ ในตัวนี้ แต่สายพันธุ์นี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ ให้หามาปลูกสำหรับคนที่ลดความอ้วนหรือเป็นโรคกระเพาะมีกรดในลำไส้อะไรประมาณเนี้ยจะเหมาะนะครับ ให้เพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะครับ ในตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ไม่ได้บำรุงดูแลรักษาอะไรเลย เป็นตัวที่ปล่อยทิ้งที่อยู่ในสวน ส่วนสวนที่ผมถ่ายให้ดูอีกสวนหนึ่งอีกในพื้นที่เดียวกันสวนนั้นก็จะเป็นสวนแปลงอ้อยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ มันมีหลากหลายสายสายพันธุ์นะครับ ที่ผมสะสมไว้ เดี๋ยวก็จะทยอยนะครับ ทยอยเอามาให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะทรงลูกจะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆปลูกเพราะว่ามันกินอร่อยมากเลยสำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในการเผยแพร่กล้วยชนิดนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ในคลิปนี้นะครับสำหรับผมไหว LAB 13 ขอลาพี่ๆเพื่อนๆไปเพียงสายพันธุ์กล้วยเทพรสหรือทิพรสนะครับ ในตัวนี้ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ